เฮ้ยไม่เลี้ยงเหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เดี๋ยวมึงดูนะอีวันกลับไอ้เหี้ยออสไม่ได้พูดหรอก
หมดรู้ว่าพรุ่งนี้เช้ากูไม่มีเสียงแล้ว ไม่เป็นไรครับ
แล้วเป็นงานอยู่ด้วยฟ้าเหรอ ให้มันนอน
วันนี้ครับวันนี้เป็นวันที่พวกเราวงลูกทุ่งทางโลกนะครับมา
ไม่ใช่นะ
มาเล่นงานที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วก็จะมาเที่ยวกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอาการของคนอยากไปเที่ยวที่มาในวันนี้
ถ้าอยากไปเที่ยวอะไรครับทำธุรกิจได้เลยนะฮะ
ใครในที่นี่อยากไปเที่ยวกันบ้างใครในที่นี่จะเป็นอาจารย์บ้างใครในที่นี่จะเป็นอาจารย์สำราญใครในโตโตตาตา
ไปเที่ยว
เอาบอกด้วยพรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกกับใครเนี่ยเอาเงี้ยใครหนีนอนพรุ่งนี้เช้าเนี่ยหมา ผมพูดตรงนี้แล้วใครหนีนอนพรุ่งนี้เช้าหมา
มาไปอีกหาย
ดูซูมที่หน้าซูมที่หน้าผมเลยใครหนีนอนพรุ่งนี้เช้าหมาครับจำไว้นะครับ
โดนแน่กูว่ากูจะนอน
ใครหนีนอนพรุ่งนี้เช้านั้นมาใครหนีนอนพรุ่งนี้เช้านั้นมาใครหนี
เบนเร็วเขาจะนอนกันแล้วอะไรเนี่ยอ๋อตำรวจ
เดี๋ยวตำรวจครับอาจารย์
ไอ้เบนอะไรที่มันผิดกฎหมายแล้วสุ่มเสี่ยงอะเรื่องยาเสพติดเบนเช็คเลยนะ
ใช่ครับอาจารย์
เบน
บางทีอาจจะมี
ละเอียดตรวจละเอียด
ครับผม
ค้นละเอียด ค้น เบนดมด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อผ่านโอเคตรวจสารเสพติด เฮ้ยเขาตรวจสารเสพติดอยู่
ไม่รู้ว่าอยู่กรมไม่นี่เหมือนกันไม่รู้อยู่อาหารและยาเหมือนกัน
คือพี่เบนเนี่ยนะที่เขาเป็นหมาตำรวจ เราตรวจสารยาเสพติดอยู่นะ
อะไรนักยาอา
ถ้าผ่านอ่ะซ่อมน้องยางพอกัน
คนไปกันดีครับไปเริ่ม เอาขอ
ที่เหลือเข้าไม่หมดเลยดูอาไก่ครับ
อ่ะดูดาวไป
เอาเร็วเต้นแล้ว
มาสู้
เอาขอเพลงเลยครับเพลงเลยครับ
เพลงของเพลง
บางละมุง
ช้าพี่ออสอีกแล้วพี่ออสอย่าช้าพี่อย่าช้า
บางละมุง
มาเลย
เอาเต้นเลยโยน
อ้าวโยนแล้วโยนแล้ว ไปตาม
อันนี้เป็นการลงโทษของวงเราคืออาจจะมีการเต้นอะไรนิดหน่อยให้แบบว่าให้มันดูทุเรศทุรังอะไรเงี้ย
วันนี้เรา
ผมเนี่ยนะ มือชิงอันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็อาจารย์บอลนะครับเป็นกองคำอันดับหนึ่งของโลกนะครับ วันนี้ก็มา
เป็นหัวหน้าวง
อาจารย์ไปแล้วอาจารย์ สวัสดีครับ เกิดน้องเกิดน้อง นายแฉแนะที่เป็นอาจารย์
ขอให้รูปร่างดีกว่านี้ขอให้สวยกว่านี้
Happy birthday.